สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้โรงงานหยุดนะครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลพามาอัปเดตตัวแบบหล่อในสต็อกนะครับ ที่เรากำลังผลิตส่งลูกค้ากันนะครับ ว่าในโรงงานเนี้ยเราผลิตอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็พามาดูกองสต็อกเหล็กนะครับ ที่เราใช้ในการผลิตแบบหล่อ ที่เราเตรียมไว้ผลิตให้ลูกค้าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวกเหล็กรางเหล็ก head beam อะไรต่างๆ ที่เรามาชิดผลิตนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว เสาไฟฟ้าที่พับไว้เจาะรูไว้รอขึ้นโต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดพลาสมาพลาสมาเนี่ยก็จะใช้ตัดพวก เพจเสา micropile นะครับ อันนี้ก็คือพวกเสา i18 i22 ตัดสต็อกไว้อย่างนี้ ชิ้นงานที่ได้มา ก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ส่งให้ลูกค้าที่ซื้อแบบหล่อ micropile เนี่ยเอาเพจ micropile ไปใช้ ตัดแล้วปั๊มรูให้เรียบร้อยเลย ตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องปั๊มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์ ตัวนี้ไว้ใช้สำหรับตัดพวกอะไหล่งานพับต่างๆ เราจะใช้เครื่องเลเซอร์ในการตัดชิ้นงานที่มาจะขึ้นงานพับเนี่ย มันจะได้เข้ารูปพอดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องพับ ที่ใช้พับพวกรางต่างๆ รางเสารั้วลวดหนามรางเสาไออะไรประมาณนี้ ทีนี้มาดูการขึ้นตัวงานแบบหล่อกันบ้างนะครับ ด้านหน้านี่ก็คือจะเป็นตัวแบบหล่อชนิดใหม่เลย เป็นแบบหล่องานแผ่นรั้วสังเกตจะมีลวดลาย เป็นเหมือนอิฐมอญเป็นอิฐบล็อกประกอบกัน นะฮะตัวนี้จะไปส่งลูกค้าที่ยะลาเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเนี่ยผมจะทำวิดีโอรีวิวให้ดู เนี่ยเป็นลายอิฐนะครับ แล้วก็จะเป็นลายเหมือนข้าวหลามตัดหลายลาย ลูกค้าเลือกมา 5 ลาย ตัวนี้เป็นแบบหล่อแผ่นรั้วตัวใหม่ที่เรากำลังขึ้นเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะทำวิดีโอโปรโมทให้ดูนะครับ ต่อมาเป็นแบบหล่อเสา micropile i18 ตัวนี้ไปลงที่ สมุทรปราการ แล้วต่อมาตรงนี้จะเป็นโครงตัวเสาไอต้นคู่ i22 ตัวนี้จะไปลงที่พิจิตรนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกตัวเครื่องดึงลวด มีทั้งไฟ single phase ไฟ3เฟสพร้อมส่งให้ลูกค้าทำสต็อกรอไว้เลย บวกกับข้างหลังเป็นตัวสต็อกอะไหล่ต่างๆ เกี่ยวกับตัวเครื่องดึงลวดกระบอกดึงลวดกิ๊บล็อก ลูกค้าที่ซื้อแบบไปแล้วต้องการ service เราก็จะมีอะไหล่ให้ service ทั้งหมด พามาดูอีกโรงผลิตหนึ่งนะครับ โรงนี้เป็นโรงสำหรับเจียแต่งทำสี ด้านหน้านี้ก็คือตัวเสา I15 ต้นคู่ยาว 12 เมตร ตัวนี้เตรียมที่จะไป จังหวัดพิจิตร ตัวตรงกลางแกนมันเนี่ยเรามีการโป๊ะสีไว้ด้วยนะครับกันพวก ขี้ปูนเข้าไปในตัวลูกมันต่อมาด้านหน้าก็จะเป็นตัวเสา I22 ยาว 6 เมตรต้นคู่ ตัวนี้จะไปส่งที่สุโขทัยพร้อมกับตัวแผ่นพื้น 6 เมตร 20 6 รางก็ไปสุโขทัยเหมือนกัน ส่วนด้านบนเป็นงานสต็อกเสารั้วลวดหนาม 3 นิ้ว 20 ราง ยาว 6 เมตร ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของทำสต็อกไว้ ถ้าใครสั่งก็ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีด้วยกันหลายโต๊ะ มีไปทั้งสุโขทัย มีไปทั้งอยุธยา ด้านหน้าจะเป็นแบบหล่อแผ่นรั้ว 15 แผ่น ตรงนี้สังเกตจะทำการหล่อแผ่นทดสอบแบบให้ลูกค้าดูแล้ว เอาไปแกะให้ดูที่หน้างาน ส่วนต่อมาจะเป็นเสาไมโครพาย I22 ตัวนี้จะเป็น ทำได้ครั้งละ 12 ต้น ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหล่อแผ่นรั้ว แบบแกะ ซึ่งจะมี ร่องไว้ให้ด้านล่างไม่ต้องชักร่องแล้ว สำหรับลูกค้าที่ใช้ตัวนู้นแล้วต้องชักร่อง ไม่อยากชักร่องก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบหล่อทับหลัง 4 แผ่น ลูกค้าสั่งพิเศษไปยะลา ส่วนตัวนี้เสา I15 เรียงแนวขวาง 8 ต้น ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นคานทับหลัง 2 แผ่น คานทับหลัง 8 แผ่น แล้วก็แผ่นรั้ว 15 แผ่น แล้วตรงนู้นก็จะเป็นคานทับหลัง 2 แผ่น ตัวนี้ก็จะเป็นเสา I15 ลูกค้าสั่งสเปคพิเศษ พิเศษอย่างไร ลูกค้าอาจจะไปทำร่วมกับรั้วลวดหนามด้วยสังเกตมีเพลาอยู่ด้านข้าง มีเหล็กเสียบรูด้านข้างอย่างนี้ เนี่ยนะฮะ เหล็กเสียบรู น่าจะไปทำเป็นเสากำแพงด้วย แล้วก็ ใส่รั้วลวดหนามด้วยร่วมๆกันไปเสียบแผ่น ต่อมาตัวนี้เป็น สินค้าใหม่เลย เป็น ตัวทำเครื่องเสาสปัน ก็จะมีลักษณะตัวเป็นแบบหล่อสปันอยู่ด้านใน จะใช้มอเตอร์หมุนแรงเหวี่ยง ประมาณนี้ นะฮะ พอดีมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเราก็เลยทำงานทดลอง เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้ดูเร็วๆนี้พร้อมกับตัวติดเครนแขนยก ไม่ต้องใช้เครนของลูกค้าเลยใช้ยกในตัวได้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไมโครพาย i18 เหมือนกัน ส่วนตรงนี้พามาดูห้องพ่นสี เราทำงานเป็นมาตรฐานมีห้องพ่นสีแยกไว้ให้ ชิ้นงานก็มาพ่นสต็อกไว้อย่างนี้ พวกนี้เป็นอะไหล่ต่างๆ พวกคานปาดฝารับแรง เตรียมที่จะไปประกอบกับโต๊ะ สุดท้ายพามาดูตัวผลงานชิ้นงาน คอนกรีตที่เราได้ทำตอนนี้เรา ทำโรงหล่อเองแล้วด้วย ก็คือตัวงานแผ่นรั้ว งานคานทับหลังงานเสา I15 นี่ก็คือกองสต็อกที่เราหล่อไว้ ก็ได้ประโยชน์2อย่างก็คือ 1 ลูกค้าที่เคยซื้อแบบหล่อของเราไปแล้วผลิตไม่ทัน สามารถมาเอาแผ่นรั้วจากเราไปได้เลย เรามีสต็อกไว้หลักพันแผ่น ตัวนี้แผ่นรั้ว ตัวนู้นเสา I15 พอดีตอนนี้โรงงานปิดนะฮะ ส่วนเราก็มาติดตั้งแผ่นเองด้วย ตอนนี้ติดตั้งพวกรั้วทดลองให้ลูกค้าดู อันนี้ก็เป็นแผ่นเกรด B ที่มาติดตั้ง สังเกตเราก็ทำโรงหล่อง่ายๆ ใช้โม่ธรรมดาเนี่ยแหละครับ มาทำแล้วก็กองสต็อกหินทรายอย่างนี้ ใช้ตัวแผ่นรั้วของเราเนี่ยแหละมาเป็นตัวช่องเก็บหินทราย งานแผ่นรั้วเนี่ยจะใช้หินพิเศษหน่อย อย่างตัวนี้หิน3/4ก็ธรรมดาทั่วไป แต่ที่พิเศษขึ้นมาก็คือใช้หินเกล็ด หินเกล็ดเนี่ยมันจะเล็กกว่าให้ดูนะฮะ ถ้างานแผ่นรั้วเนี่ยใช้หินใหญ่ไม่ได้ มันจะไม่ลง และเสริมขึ้นมาก็คือจะเป็นในเรื่องตัวทรายละเอียดด้วย ตรงนี้จะเป็นกองทรายละเอียด ส่วนนี้จะเป็นกอง ทรายหยาบ แยกกัน ก็สุดท้ายก็ฝากด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับ ผลิตแบบหล่อคอนกรีตแรงแล้วตอนนี้ก็ทำพวกชิ้นงานคอนกรีตด้วยทำให้ครบวงจรเลยนะครับ ก็ฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ